สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกาเฟอร์ สมุนไพรกระชายขาวจากกู๊ดเฮิร์บสมุนไพรเสริมภูมิต้านทาน พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษและเพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาท โทร 094-614-2292 และ 094-897-1111 ยุ้ยจีรนันท์จัดเต็มทุกบทบาท ถ้าเอ่ยถึงตัวแม่ของบทละครดราม่าที่ฟาดเรียบเก็บทุกบทบาท หนึ่งในนั้นต้องมีรายชื่อของนางเอกคนนี้อย่างแน่นอนครับ ยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มนางเอกคุณภาพคับแก้วที่มีฝีมือทางการแสดงเฉียบคม ชนิดที่หาตัวจับยาก เธอคนนี้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวด Dutchy Boy and Girl ในปี 2543 ได้รับตำแหน่งเป็น Dutchy Girl ร่วมกับอูนวพลภูวดลในฐานะ Dutchy Boy ซึ่งถือเป็นการก้าวเท้าเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นครั้งแรกของยุ้ยกว่าจะก้าวเข้ามาสู่การเป็นนางเอกตัวแม่ในวงการ ณ วันนี้สาวไทยหน้าหวานอย่างชื่อยุ้ยจีรนันท์ต้องผ่านชีวิตและความยากลำบากในวัยเด็กมาไม่น้อย เธอสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากครอบครัวเธอไม่มีฐานะร่ำรวย ความเป็นอยู่ในตอนนั้นทำให้ยุ้ยต้องทำงานหารายได้พิเศษมาจุนเจือครอบครัว ไม่ว่าจะทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ พนักงาน reception หรือแม้แต่การเดินสายประกวดในเวทีต่างๆ ที่ทำให้เธอได้เงินรางวัลมาบ้าง พื้นเพยุ้ยเป็นคนอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เธอเกิดเมื่อวันพุธที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2524 ในด้านของการศึกษา ยุ้ยสำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาสื่อสารมวลชน เมื่อปี พ.ศ. 2553 สำหรับการก้าวเดินเข้าสู่วงการบันเทิง หลังจากได้รับตำแหน่งดัชชี่เกิร์ล ยุ้ยมีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงครั้งแรกกับทางช่องเจ็ดสีในละครเรื่องคมพยาบาท ซึ่งเรื่องนี้ยุ้ยได้พบกับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเป็นครั้งแรก โดยยุ้ยรับบทเป็นน้อย ส่วนอ้ำรับบทเป็นเปีย โดยมีวีรภาพสุภาพไพบูลย์เป็นพระเอกของเรื่อง จากละครเรื่องแรกทำให้ผู้ชมเทใจให้กับนางเอกสาวในตาเศร้าคนนี้ จนเธอได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงงานแสดงที่ช่อง 7 ส่งไม้ต่อให้ยุ้ยปีละหลายเรื่อง ในปีพ.ศ. 2545 ยุ้ยได้รับงานแสดงละครถึง 4 เรื่องด้วยกัน คือ บ่วงบรรจถร จิตสังหาร เจ้าชายหัวใจเกินร้อย และรุ่งทิพย์ ถัดมาในปีพ.ศ. 2547 ยุ้ยรับละครถึง 5 เรื่อง ซึ่งถือเป็นปีที่เธอรับงานแสดงละครมากที่สุดในชีวิตการเป็นนักแสดงครับ ผลงานที่โดดเด่นและส่งให้ชื่อของยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มถูกยกให้เป็นเจ้าแม่ดราม่าที่มีฝีมือการแสดงเฉียบคมจนเป็นที่เลื่องลือ ในขณะที่เธอยังอยู่ในสังกัดเจ็ดสีนั้น มีอยู่ด้วยกันหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นปอบผีฟ้า นางทาส อาญารักษ์ สุสานคนเป็น เนตรนาคราช และพระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งในเรื่องนี้เป็นการพบกันเป็นครั้งที่2ระหว่างยุ้ยและอ้ำพัชราภา ต่อมาในปีพ.ศ. 2560 ยุ้ยได้กลับมาประชันฝีมือกับอ้ำพัชราภาอีกครั้งในละครฟอร์มยักษ์เพลิงพระนาง ซึ่งกระแสและเรตติ้งของละครเรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย หลังจากอยู่กับช่องเจ็ดสีมาถึง 19 ปี และมีละครมากถึง 46 เรื่อง ยุ้ยจีรนันท์ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 เพื่อออกมาเป็นนักแสดงอิสระ โดยผลงานเรื่องสุดท้ายของยุ้ยที่ออกอากาศในปีพ.ศ. 2563 ก็คือตะวันอาบดาว ซึ่งยุ้ยพลิกมาเล่นร้ายได้แซ่บสมราคาเจ้าแม่ดราม่าตัวจริงครับ ยุ้ยจีรนันท์เริ่มงานแรกในฐานะนักแสดงอิสระกับผลงานแซบลืมในซีรีส์ Club Friday The Series ตอนโลกใบที่ 2 ที่ออนแอร์ทางช่องวัน 31 เมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งยุ้ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอรู้สึกขอบคุณเชน 2561 และพี่ชอตสายทิพย์ที่ส่งบทดีๆท้าทายความสามารถให้กับเธอ ในอีกบทบาทหนึ่งของการเป็นนักธุรกิจและนักสร้าง ยุ้ยร่วมกับเพื่อนเปิดบริษัทสอนการแสดง ชื่อ Speed One ที่เปิดสอนหลักสูตรทั้งการแสดง และยังจัดเวทีประกวดค้นหานักแสดงหน้าใหม่ในนาม Dream Star Search ซึ่งที่ผ่านมาก็สามารถเฟ้นหาดาราหน้าใหม่เข้าสู่วงการได้ไม่น้อยครับ ด้านชีวิตครอบครัว ยุ้ยแต่งงานกับอดีตพระเอกช่อง 7 ทันธนากรไปเมื่อวันที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2562 ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ได้เป็นผู้จัดละคร โดยมีผลงานมาแล้วถึง 2 เรื่องคือ เชิงชายชาญ และนี่เกียรติยศ โดยออกอากาศทั้งช่อง 7 สีทั้ง 2 เรื่อง ปัจจุบันยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มยังรับงานแสดงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งงานละครที่ยุ้ยรับหลังจากการเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแต่ละเรื่องนั้น บอกเลยว่าฝีมือของเธอไม่เคยทิ้งลายครับ เฉียบและคมสมฉายาเจ้าแม่ดราม่าตัวจริงครับ